คางต้อพี่น้อง ต้มเพี้ยคางต้องัว คางงัวแหละพี่น้องแล้วเพิ่นเอิ้นมักเอิ้นคางต้อคางต้อเนาะ นั่น เบิ่ง นี่ <laughs> จะง้อยคางอู้ฮ้อนๆนี่พี่น้อง คางต้องัวพี่น้องเอ้ย เทแรกของผมเหมือนกันครับ น้องมันสิคือจังจมูกวัวไหม ก็ต้องลองเบิ่งโอ้ยควรว่าเด็กอะพริกป่น เดี๋ยวมันสิบ่ครบองค์ประกอบ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่าครับ จ่ากวางชาแนลพี่น้อง เพียอีกแล้วครับ แต่รอบนี้วัตถุดิบที่มาเพิ่มเติมนั่นก็คือ คางต้อพี่น้อง ต้มเพี้ยคางต้องัว คางงัวแหละพี่น้องแล้วเพิ่นเอิ้นมักเอิ้นคางต้อคางต้อเนาะ นั่น เบิ่ง นี่ <laughs> จะง้อยคางอู้ฮ้อนๆนี่พี่น้อง คางต้องัวพี่น้องเอ้ย เทแรกของผมเหมือนกันครับ น้องมันสิคือจังจมูกวัวไหม ก็ต้องลองเบิ่งโอ้ยควร กระโมงโฉงเฉงเลย เอาเดี๋ยวเท น้ำเพียลงบัน นั่นคันว่าเทน้ำเพียนี่ เสียงฝูงบินแอวแอวแอวโดดดิพี่น้อง เอา ผมเอาใส่ข้าวคั่วนำ แม่นเลยได้เสียงเพิ่นมาเลยเด้พี่น้องเราต้องเอา เอาหอมใส่ให้เรียบร้อยก่อนวางไกลๆมาเอาหอม อันนี้เป็นผักชีฝอย เบิ่งใส่เข้าไป มันจังสีหอมเนาะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ บ่ให้ฝูงบินมาใกล้ คางต้องัวตลาดร้อยเอ็ดเช่นเดิมครับพี่น้อง <laughs> อยู่หน้าตลาดเด้อครับพี่น้องเอ้ย อันไปรอบนั้นพลาดเลยว่ารอบนี้ ขอเอามาจักเทียหนึ่งกัน นี่ กับข้าวทางบ้านเฮา ง่ายๆพี่น้องเอาอยู่ใส่พี่น้องซ่อน พี่น้อง ซ่อนผมอยู่ใส่ใส่เบิ่งดู โกเลียโกเลียหาซ่อน <laughs> เอาบาดเด็กอะพริกป่น เดี๋ยวมันสิบ่ครบองค์ประกอบ นะครับ อ่า ซึ่งคนที่ชอบเผ็ดก็ต้องแบบนี้พี่น้องมามามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันกับจ่ากวางครับฝูงบินสีเพี้ยนผ่านในเด้อพี่น้องครับขออภัยได้หลาย อืม เอาส้มผักมานำครับ ส้มผัก นี่ เบิ่ง อืม คือตัวละพี่น้อง อืม อืม เบิ่งเบิ่งกระง้อยข้าง เห็นบ่ <laughs> ข้างต่อว่าซั่นพี่น้องมันว่าข้างต่อ ก็มันพบว่ากับข้างงัวนี่แหละครับ <laughs> อืม สดดอกใดปึ๊กปึ๊กตลอดเลยพี่น้อง นี่ ฮ้อนครับ <laughs> ฮ้อนพี่น้อง จากกองมาแบบฮ้อนครับ แบบนี้ คักขนาดพี่น้อง น้ำสด ดอกใดดอกนั่นครับ ข้าวต้มเพี้ยล้วนๆนี่ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องความขม บ่ต้องใส่ไปดีเพิ่มเลย อืม มา เอาคางเต็มลงเนาะ สุดเลยพี่น้องเมนูนี้ หืม มันคือจังหูจักตัด <laughs> มาขายแต่พี่น้อง เอาแต่หม่องข้างมาขายอย่างเดียว เอาพี่น้องครับ แซ่บเทแรกนะครับของผมเองนะครับเพิ่นบอกว่าเป็นคางต้อว่าซั่นเพิ่นว่าคางก็คือคางคางงัวนี่แหละพี่น้อง จ่ากวางก็เลยเอามาต้มใส่เพียคือเก่านะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบกันนะครับที่ไปเฮ็ดอย่างอื่นก็น่าสิเข้ากันยากอยู่แค่แม่นผู้มักขมก็ต้องต้มเพียอย่างเดียวเลยพี่น้องครับขมดีถึงใจขนาดนะครับเอามาฝากพี่ต่อน้องทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ